สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม ยุทธภพไม่ครบบาทกันอีกแล้วนะครับนะ คลิปนี้ครับจะเป็นการ เทคนิคการหาของนะครับนะถ้าเราไม่มีตังค์ซื้อจริงๆก็ ต้องเป็นสายขยันนะครับนะไม่ใช่เทพทูกันอย่างเดียวนะครับผม นะ โอ้โห ไม่ได้เล่นนานนะครับ ก็ห่างหายกันไป นานเลย นะ ต้องขออภัย <laughs> ไม่รู้เว้ย ปึ๊บ ไหน แป๊บหนึ่ง ฮะ โอเคครับ เราจะหาของกันยังไง ลงดันเจียนครับนะ ลงไงวะ ตรงนี้ครับประจำวันหรือเปล่าประจำวันนะครับ แล้วก็กดที่แผนที่ดันเจียนนะครับ นะ จะมีตั้งแต่ดันเจียนเวล10 15 20ไปจนถึง เวล55นะครับนะ แล้วก็จะเป็น ความยากด้วย นะครับยากนรกลึกนะ จะเป็น ไอเทม สุ่ม ตาม drop ของ monster นะครับนะ ต่อมาครับจะซื้อของครับไปที่ฝากขายครับนะด้านขวา แล้วก็ เลือกตามหมวดเลยครับอาวุธ หมวกเสื้อผ้ารองเท้า อะไรก็ว่าไปนะครับ ซื้อยังไง เราก็ไม่เคยซื้อครับนะต้อง ไม่เคยซื้อจริงๆช่างมัน ก็ สมมติเราจะขายใช่ไหม ฝากขาย อะไรวะ เอา อ๋อของผมไม่มีอาวุธขาย <laughs> อาวุธแบบ บอกไงดี อาวุธแบบผูกมัดนะครับแบบก่อนจะใช้เนี่ยมันต้องถามว่า ถ้าใช้แล้วก็จะขายอะไรไม่ได้เลยนะ ต่อมาครับ คลิปเวลบอกแล้วยังบอกแล้ว ต่อมา ขอดูแบบ ต่อมาครับตีบวกครับจำได้แล้ว นี่ครับนะ ใช้ อะไรวะใช้รูนนะครับรูนตีบวกตีเอานะ สัตว์เลี้ยงก็ ฝึกฝนครับ เลือกของครับมาเลี้ยงดูครับนะพอเต็มปุ๊บจะได้ค่า status ด้านขวาครับใต้หลอด EXP เอ้ย HP นะครับนะ ต่อมาก็อะไร ต้องนึกครับนะไม่ได้เล่นนาน skill ครับใช่แล้วนะครับ skill ไปที่ติดตัวครับนะ เราต้องหา โอ้ยชิ้นส่วน นะครับก็เพื่อที่จะเลื่อน skill ได้นะ แล้วก็ติดตัวครับ ปลดล็อก skill แล้วก็อัปเกรดด้วยนะ ตรงไหนอีก ระบบของขวัญครับนะ ก็ไม่รู้อะไรหรอก ไหนดูสิ ไหนอะ อ๋อได้เพชรครับอ๋อ แหมไม่อ่าน โอเคครับก็คงไม่มีอะไรแหละนะ ก็แค่มาบอก เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะ เกี่ยวกับการหาของครับนะขั้นแรกก็คือหาตี้ลงดันครับนะถ้าเราต่อมาครับถ้าเรามีเงินพอครับซื้อเลยครับ นะรวย คิดว่าเรารวยแล้วกันนะครับ ต่อมาครับ ถ้าอยากให้โหดเนี่ยก็ต้องตีบวกนะตีบวกนี่ปัจจัยสำคัญเลย นะครับ ก็ คงจะหมดแล้วนะ คงไม่ได้เล่นแน่นอน เหนื่อยครับเครื่องก็ร้อนนะครับกลัวเครื่องระเบิด คงไม่ได้เล่นกันยาวๆเลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์นะครับสอบถามกันได้เลยนะครับผมก็ ยินดีที่จะตอบนะครับนะ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับผม